การขายนะคะ เราจะทำวิธีได้ดังนี้ค่ะ คือเข้าที่ขายนะคะ แล้วเลือกการขายเป็นเงินเชื่อค่ะ โจทย์ที่เราจะทำนะคะ คือโจทย์นี้ค่ะ คือขายชั้นวางซีดีและตู้เอกสารให้บริษัทแอนนานะคะ อย่างละ 25 ตัวค่ะ ให้เราเพิ่มหน้ากระดาษตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วเปลี่ยนวันที่เป็นอันดับแรกเลยค่ะ หลังจากใส่วันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกรหัสลูกค้านะคะ รหัสลูกค้าให้ใส่เป็นแอนนาค่ะ รหัสตรงนี้นะคะ ให้เรา add สินค้าที่เราจะต้องการขายนะคะ คือชั้นวางซีดีค่ะ ในจำนวนที่ 25 ชิ้นนะคะ ราคาต่อหน่วยของชั้นวางซีดีนะคะ คือ 25 บาท แล้วเราก็เพิ่มตู้เอกสารเข้าไปค่ะจำนวน 25 ตัวค่ะ ในราคา 55 บาทนะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการขายเชื่อแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ